ก็กินข้าวหรือเปล่า เร็วปวดเยี่ยว
ตอนนี้มาสะดึกเลย ชิดชลรีสอร์ท เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาชมใหม่นะเพราะว่าวันนี้ผมมามืดเลย ได้บ้านเป็นหลังวันนี้ ชิดชลรีสอร์ท เดี๋ยวเข้าไปดูเขาให้อะไรบ้าง โอ้ยจัดแต่งสวยนะครับ ดูเป็นไม้เลย เดี๋ยวผมให้ดูพื้นที่ นี่ครับกว้างเลยนะครับอันนี้บ้านเป็นหลังเลย นี่ครับ เฟอร์นิเจอร์ผมจะให้ดูไปเรื่อยนะว่ากว้างขนาดไหน มันก็จะมีเนี่ยไอสิ่งอำนวยความสะดวกก็นี่ครับทีวีตู้เย็น ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ นี่ครับอย่างว่าไอ อุปกรณ์พวกไอ กาแฟน้ำร้อนอะไรก็ มีให้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องน้ำ โอ้ทำเป็นต่างระดับด้วย ก็โอเคใช้ได้นะครับผมดู ก็มีน้ำร้อน สุขภัณฑ์อยู่แล้ว ต้องมีอยู่แล้วทุกที่ นี่เป็นรีสอร์ทที่ผมมาแต่ว่าวันนี้ผมมาดึกพอดีทำไหว้พระเก้าวัดเสร็จเลยแวะเข้ามาอันนี้เป็น ชิดชลรีสอร์ทจังหวัดนครนายกนะครับ เจ้าของบ้านเขาโอเคเลยครับเดี๋ยวเห็นบอกว่าตอนเช้าจะมีข้าวต้มมาเสิร์ฟให้ เดี๋ยวตอนเช้าผมจะพาดู บรรยากาศตอนเช้าอีกทีหนึ่งตอนที่ผมมากลางคืนมันมืด เอาละครับ ก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาชมบรรยากาศ นี่บรรยากาศข้างนอก พาเดินชมไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีมากเลยตรงนี้ อ้าว <coughs> เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ มีหลายหลังเลยเนี่ย ดูพื้นที่ก็กว้างเลย นี่พอดีเมื่อวาน มาดึกเลยไม่ได้พาชม พื้นที่เนี่ยดูด้านหน้า ด้านหน้ามี โต๊ะรับแขกนะครับ สำหรับ ปาร์ตี้ได้เนี่ย แล้วก็ นี่กว้างนะครับไม่ใช่แคบๆดู พื้นที่สำหรับทำครัวก็มี มีตัวบ้าน เนี่ย นี่สำหรับคนจะทำอาหาร กินกันอะไรก็ได้ตรงนี้เลย มีพื้นที่ครัว ดู ให้ดูพื้นที่นะครับพอดีเมื่อวานมาดึก นี่สำหรับด้านหน้าดูครับ ดู พื้นที่สำหรับนั่ง โต๊ะเก้าอี้มีพร้อม ทำมาสวยงามเลยเนี่ย อันนี้สำหรับ ก็ทั้งหมดของ ที่ผมมาพักนะครับคือชิดชล รีสอร์ท นครนายกนะครับเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดทิ้งอะไรไว้ให้ ชื่อเขาชิดชลนครนายก อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับ มาละอาหารเช้า เป็นข้าวต้ม2ถ้วย นี่ เจ้าของที่นี่เป็นกันเองมาก เตรียมเดินทางกลับแล้วสำหรับอันนี้ชิดชลรีสอร์ทนครนายกเนี่ย เจ้าของเป็นกันเองมาก แล้วก็บ้านหลังใหญ่ราคาไม่แพง บรรยากาศดี